จ้าแซ่นะจ๊ะ โอเคเอาตัวสองแสน งามอยู่
แล้วเจนหนาแหลม
เอองามมาผีนกงามมา
เนี่ยตากูคือหน่อย
เอานกเอาตัวสองแสนเนี่ย
โทรโทรศัพท์ไม่มีเลย
สีแส
หน่อยเนาะ
แซนนะชัดเจนค่ะ
แสยังแสอะไร สบายดีเบิร์ดสุขสุขคนเด้อ
ใช่แต่ว่าที
อะไร
ใช่แต่ว่า
มื้อนี้มาล่ำที่บ้านท่าให้นครปากเซ่
เจ๊ตั้งหัวจะมาคนไหน
คือจวดเลย
เบิ่งบรรยากาศกำลังแต่งหน้าเลย งานอยู่ปุ่น สาวเจจ้าสบายพอ
แล้วเขาสิจับให้แล้วก็อันนี้
อะไรสิ งาน งานงานหน่อยงานเวทีหน่อยอ่าวันที่สี่เวทีใหญ่ที่บ้านบางยอ
พูดว่าไง
เอี้ยง
ฮะ
ทักทายสบายดีเด้อ
งามแล้ว
ขอบใจเด้อ
ทางละหาเด้ออยู่เด้อใครบ้านนาเด้อทางละหา หนึ่งสองทางละหาเบิด ทางละหาเบิด ทางละหาเบิด สวัสดีบ้านนา
มื้อนี้มาแบบออยวงน้อย สาวเจจ้าสบายพอ ขอบใจเด้อ ขอบใจเด้อคุณยอ ปีนี้ขอแจ้งเกิดในเด้อ ลูกศิษย์จานขี้หน่อยแก้วบุญมาสีมวนจำได้ติดตามในเด้อ
หนึ่งสอง
สีมวนหรือสีไร <laughs>
เอองาม
ลำบานแล้วมื้อนี้ลำอยู่ที่บ้านท่าให้นครปากเซ่ ท่าให้ท่าเฮียนอีกไกลๆ เมื่อเดือนดอนตลาดเนี่ยด้วยได้ยินหัวหน้าเพิ่นว่าอยู่ดอนตลาดนี่คือสิแม่นเดือนสิบสองหรือว่าเดือนหนึ่งนี่แหละ ขอบใจเด้อคนหยอก
งานงานฟิลเตอร์
อย่าบอกความจริง ตามทั้งสองผู้ดีเอื้อยผู้ดีน้องน้องว่างามเธอเอื้อยดอก เดือดเกิดก่อนเดือดต้องงามก่อน
มันรู้ว่าจะโหลดแบบใดก็ขอยังเป็นอ้าวที่ว่าโทรศัพท์
น่ะ อืม
กูเสร็จแล้ว มันมันเปลี่ยนเลยนะจอ เออ
ฉันแซ่แล้ว
จะอันนั้นก็จะจะต้องมีแนวโหลดคืนแม่นบ่
ลำเดืองมามื้อนี้เป็นลำสิ่งเอื้อยลำไต่สิ่งแต่ก็มีเรื่องอยู่น้อยนึงมีมีลำเรื่องอยู่น้อยนึง
ทำนานที่บอกว่า
อาจารย์มาเฝ้าแต่ว่ามานอนเฝ้า อาจารย์มานอนคุ้ม อ่าสองเนาะขอบใจเด้อ ขอบใจเบิดสุขุสุคนที่เขามา เว้ามาจานำกัน ตามได้ร้องได้รำเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เป็นงานบุญเฮือนงานน้อยๆบ่ใหญ่ปานใด ว่าสิไลให้เบิ่งแต่ว่าสถานที่เพิ่นคับแคบหลายจักสิได้ไลหรือบ่ก็ท่าท่าเบิ่งหัวหน้าเพิ่นสิไล อันนี้เขามาอีก ฟ้าฝนคือสิเป็นใจอยู่ดอกมื้อนี้ คือสิบ่ตก อุ๊ย คุยกันหน่อย
เอาไม่เพียงเออสองตัว
เพิ่นสิรำสีพันดอนก่อน
น้องเพียงเออ
ซะมาค่ะ
ที่เดียว
ฟังรำสีพันดอนนำกันเด้อพี่น้อง แต่งหน้ามีแต่คนงามๆขอบใจเด้อ ขอบใจหลายๆสำหรับการย่อ ยังมีสองเลยเนาะ แพงแน่ ฝากเนื้อฝากตัวนี่เด้อซองเลยเนาะหมอลำเสียงไหล <laughs> หาเบิ่งว่าปีนี้สิม่วนหรือสิได้
โอ้ย
หมอลำคำฟ้องเพิ่นลำสีพันดอนค่ะ
อ่า เราต้องเรียกคนที่เรา
ขอบใจเด้อ กำลังเรียนใหม่ปีนี้บ่ฮู้ว่าสิดีส่ำใด โดยคันว่า คันว่ามีคนไลฟ์ให้ก็สิก็สิไลฟ์เพราะว่าสถานที่มันคับแคบบ่ฮู้ว่าสิไลฟ์ได้หรือบ่
เหลือว่ามีเสียเสีย เราเสียงเสียงหัว
แต่ว่าหัวหน้าหัวหน้าเพิ่นคือสิไลฟ์สดอยู่ดอกหัวหน้าเพิ่นมักไลฟ์สด
นางเห็นอีทิพย์บ่ อีนางทิพย์เห็นบ่ สุกสุกสวรรค์ เห็นนางทิพย์บ่โอ้ยจะเป็น
กินข้าวแลงกันแล้วบ่พี่น้อง โดยแม่น โดย ขอบใจเด้อที่เขาว่าเบิ่งซองเอ้ยน้อง ที่ฮักที่แพงผู้ขาแล้วก็น้องสาวฝากเนื้อฝากตัวเด้อ ฝากเป็นกำลังใจฮักหน่อยๆแต่ขอให้ฮักนานๆเด้อ โดย
เอาปากไม่ตีหญิง เอาเสียสั้นปากอีหยังล่ะ สบายดีจ้า
กินแล้วบ่ทางนั้นฝนตกอยู่บ่ทางนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนหน่อยหนึ่ง
งามเด้อขอบใจจ้า
หัวหน้างามขอบใจเด้อ ปีนี้มากันแบบวงน้อยมาแบบหมอหมอลำสีพันดอนแต่ว่ามีมีหมอลำซิงเพิ่นจ้างแบบลำสีพันดอนแกมลำซิง เจ้างามเนาะ ขอบใจได้หลายเด้อ ตกใจ ทางนี้ ฮ้อนบ่ทางนี้พัดลมลมนะคะคือฝนสิตกนี่ หมอลำบัณฑิตกับหมอลำคำฟองเพิ่นลำสีพันดอนถา สัญญาณค้างอยู่บ่พี่น้องทางนั้นค้างอยู่บ่คันค้างก็บอกได้เด้อ หอยบ่อ้วนบ่ได้อ้วนนะส่ำเก่า ขอบใจเด้อพ่อจอน บ่ค้างบ่แม่ว่าค้างสัญญาณ คืออ้วนบ่พี่น้องบ่ได้อ้วนเด้ส่ำเก่าอยู่บ่ได้ทันได้ใส่เครื่องมันเลยคืออ้วนนั่งหยอ อ่าพี่ขอบใจเด้อเอื้อยตูขอบใจหลายเอื้อย หน้าใสแฮง เบิ่งเด้อเสียวให้เบิ่งหมอลำสีพันดอนนั่นล่ะฮะ เพิ่นลำสีพันดอนกันอยู่พุ่นท่า นี่ละแม่นอาจารย์ <laughs> ผู้เพิ่นศิษย์เพิ่นสอนปีนี้ หาเบิ่งส่วงลำซิ่งเด้อคันมีคนไลฟ์สดให้ก็สิไลฟ์สดให้เบิ่ง ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้อง ฝากหมอลำวงน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องแน่คณะเพชรพันล้านสาวเคียงใจสบายพร ผู้ขาเป็นลูกสาวคนกกของเพิ่นชื่ออ้อยใจสบายพรนี่น้องสาวน้องสาวคนที่สองชื่อนางจ๊ะจ๊ะสบายพร
กินเพื่อกันให้การการกินเพื่อกันเนาะเออเป็นเพื่อเป็น
กำลังเป็นหมอลำปีนี้ นำห้อยแม่จักสิได้ซ้ำได้แหละ <laughs> ก็ฝากเบิ่งไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อ แต่สัญญาว่าสิเฮ็ดให้ออกมาดี สิตั้งใจเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่ง
พี่น้องเนาะ
บ่ให้ผิดหวังโลด
นี้แต่ที่ว่าอะไรเกิดพี่น้องเกี่ยงหาพระคุณทั้งหลาย
จักหน่อยแม่มาฮอดแม่มานำหลัง
พี่น้อง เออ ของเพียงพอจางเหลืองจางแห้งมาเลย เออผู้ใดที่ว่า
เบิ่งคืออ้วนขึ้นสงสัยกินข้าวปุ้นเจ้าภาพหลายโพด <laughs> วันที่สี่เด้อพี่น้องเด้อวันที่สี่อยู่ที่บ้านบางยอนครปากเซ แล้วก็ วันที่เท่าไหร่วะอ่าคอนไหนล่ะ แล้วก็ต่อคอนไลท์เลยแต่ว่าคอนไลท์นี่ยังบ่แน่ใจว่าวันที่เท่าไหร่เดี๋ยวจะสิบอกอีกรอบ แต่วันวันที่สี่นี่พอกันแน่นอนเป็นวงวงใหญ่เป็นลำเรื่องวงใหญ่นักอ่าวัดบางยอวัดอาจารย์อาจารย์แพทย์ ที่นครปากเซ ใครอยู่ไกลก็อย่าลืมไปให้กำลังใจเด้อ
คุณอาจารย์ขอจงใส่ยามาเลย เรื่องบุพภาแท้ของแก่ โอ้ โอ้
แม่ว่าซะ ทางนั้นหมอลำซีพลอนเพิ่นนำกันแหละ
เออ
กัน
รอ รอ เออ
เอาเบิ่ง เกี่ยวเขาแล้วเบิดเดบอพี่น้อง หมอลำพ่วงเกี่ยวเลยซ้อมมือ เออมางาน <laughs> มีไผได้กินข้าวไหม้แล้วบ่ ไผได้กินแล้วก็ฝากมาทางนี้เด้อทางนี้ว่าท่านได้กินข้าวไหม้ <laughs> แม่มาหอดนะ แม่พวกมาหอด บ่ทันแดวบ่เลยล่ำที่เดือล่ำอยู่อ่าอันนี้แม่อยู่ท่าให้นครปากเซนี่แม่ ท่าให้ท่าหินนี่ ล่ำยังแม่ โอ้ยเออนี่แตกไอ้นี่ ห้อยยิบ เบิ่งพี่น้องว่าท่านได้เกี่ยว ยังยังพี่น้องท่านได้เกี่ยว <laughs> เออแล้วล่ะ อ้าวบัดนี้ ใส่ดีติ ใส่ดีหันจะต้องไปง่าย งานยังเนาะงานบุญเพื่อนอ้าย งานบุญเพื่อน ว่าสิย่างออกไปไทยเบิ่งแต่ว่าสถานที่เพิ่นคับแคบหลายเพิ่นมีเต็นท์อ่าแขกเพิ่นแล้วก็บ่ได้บ่มีทางไปบุญเพื่อนโดยแม่นแม่บุญเพื่อน น้องเปาโอ้เพิ่นยังแต่งหน้าบ่ทันแล้วเด้อไอ้เปาเพิ่นแต่งหน้าบ่ทันแล้ว เดี๋ยวว่าเพิ่นแต่งแล้วจังสิให้เบิ่ง จ้าจ้าเนี่ย สบายดีเด้อภูเขามาใหม่ วัดเด้อวัด วัดวัด วัดมะนางเลยวัดโดยจวดมาเด้อแม่มาม่วนนำกัน น้องสาวหลา ผู้นี้แม่น้องสาวหลา แม่ลูกผู้โกกผู้นี้ผู้ที่สองผู้นี้ผู้ที่สาม อ้าว อ้าวล่ะ สาวหลา ผู้นี้แม่น้องสา หล่า น้องควันแพงผู้นี้ผู้นี้ชื่อควันแพงโดย เมื่อเพื่อนก่อนลำ ลำคือการเอื่อยเพิ่นแต่งตัวบ่ทันแล้ว
หาพ่อพี่หาพ่อพี่เร็ว
โดย อ้าวไปใส่ล่ะมาปิดปิด
นี่เด็กเซลเดินมา
อ้าวนี่เป็นน้องสาวล่ะน้องสาวควันแพง เพิ่นอายไลฟ์สดควันแพงอายไลฟ์สด สะควันแพงอายไลฟ์สด กัดมืออายากัดยาสบายดีก่อนสบายดีก่อนสบายดีก่อน
แต่จะฟ้องยางมากกับมาเปิดรถเขาก็บอกว่าจะเอามาบอกของ
น้องควันแพงเบิงน้องควันแพงเบิงในโทรศัพท์ ฉันนี่ก่อนเด้อพี่น้องเด้อบ้านลำสิงลำสิงลำเหลืองเลยจังสิได้สดให้เบิงพี่ลำไต่ก่อนเลยจังสิได้สดให้เบิงใหม่ โดย บ๊ายบายบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายบ๊ายบายงาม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 บ๊ายบายจุ๊บปั๊บ งา งา ขวัญแพงน้องขวัญแพงบ๊ายบาย